นี่คือตำราสืบทอดจากวัดสะพานสูงโดยตรง
ก็เก่ามากเก่ามากอุ้ยนี่
เนี่ย
มีลายอักขระด้วยนะ
ให้ดูว่าเนี่ยเรามีบุญบารมีที่ได้สายตรงแล้วจะได้รู้ว่าหลวงปู่คือมีจริงๆ
ครับ
พอแล้ว
พอแล้วพอแล้วดิหลวงปู่บอกพอแล้ว
หลวงปู่ตี๋ไม่จำเป็นต้องพูดโปรโมทโฆษณาอะไรใครก็รู้จักหลวงปู่ตี๋ว่าโสรสมงคลวันนี้ด้วยใจฤาษีเณรคืออยากจะเผยแผ่บารมีครูบาอาจารย์พูดง่ายๆมาเปิดเผยแล้วก็บอกให้ท่านรู้ญาติโยมสาธุชนที่ได้ชมรายการว่าให้รู้จักพระเกจิอาจารย์ของเมืองไทยทุกวันนี้ครูบาอาจารย์ผมเนี่ยมีทั้งหมดยี่สิบเจ็ดองค์รวมหลวงปู่นะจะได้ประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยได้มีโอกาสมาพบของจริงเจอของจริงเทพเจ้าโสรสหนึ่งในเมืองไทยต้ององค์นี้รักและเคารพมากที่สุดคือหลวงปู่ตี๋ปวโรวัดดอนเนรมิตตำบลบางขุดอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาท
ด้านหลังผมนี้นะครับคือกุฏิหลวงปู่ตี๋ปวโรแห่งวัดดอนเนรมิตเรียกว่าเป็นครูบาอาจารย์ของท่านอาจารย์ฤาษีเณรตอนนี้เราก็มาถึงที่นี่แล้วนะฮะภายในก็เป็นอริยบทสบายๆทั้งสองท่านได้พบปะพูดคุยกันสักพักหนึ่งนะฮะแล้วเดี๋ยวได้มีโอกาสได้พูดคุยกับท่านอาจารย์ฤาษีเณรด้วยนะครับในวันนี้นะฮะว่าเดินทางมาหาหลวงปู่ด้วยภารกิจพิเศษอะไรบ้าง
วันนี้ที่มาคืออยากให้รู้ว่าอยากให้ทุกๆท่านเนี่ยมาพบปะกับตัวจริงไงเพราะเดี๋ยวนี้คำว่ายันโสรสเนี่ยใครก็พูดได้หลวงปู่ตี๋เนี่ยท่านก็เป็นศิษย์หลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูงก็หนึ่งเดียวเหมือนกันจริงๆแล้ววัดสะพานสูงมีครูบาอาจารย์เยอะหลายท่านแต่ศิษย์สายตรงก็คือหลวงปู่ตี๋
หนึ่งเดียว หลวงปู่ตี๋ปวโรแห่งวัดดอนเนรมิตอำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาทเกจิผู้สืบสายวิชาพุทธาคมแห่งวัดสะพานสูงเมืองนนทบุรีแหล่งสรรพวิชาพุทธาคมที่ขึ้นชื่อตั้งแต่อดีตจวบจนปัจจุบันโดยเฉพาะตะกรุดโสรสมงคลยังมีครูบาอาจารย์ที่สืบทอดสายวิชาวัดสะพานสูงที่ได้รับความเคารพศรัทธาอย่างกว้างขวางนั่นคือหลวงปู่ตี๋ปวโร
นี่คือตำราสืบทอดจากวัดสะพานสูงโดยตรง
คือหลวงปู่ตี๋ท่าน
ได้รับถ่ายทอดมา
รับถ่ายทอดมาแล้วก็ครอบครองไว้อยู่นี้ทั้งหมดนะ
ใช่ เล่มนี้เป็นเล่มที่แบบว่าหนึ่งเดียวนะ
หนึ่งเดียว
ถ้าใครมีเล่มนี้ไว้คือสายตรงที่สุดในเมืองไทยแล้วเห็นไหมเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าคืออักขระอะไรเนี่ยเห็นไหมโสรสเนี่ยอันเนี้ยพอเปิดมาเจอโสรสพอดีเลย
ครับว่า จ้ะ
เห็นไหมเนี่ย
ครับ
ลงจตุโลอะไรยังไง
โอ้
คือวิธีอยู่ในนี้ทั้งหมดให้ดูว่าเนี่ยเรามีบุญบารมีที่ได้สายตรงแล้ว
ยุ สาธุครับ
ดูสมุดก็รู้แล้วเนี่ยว่าเก่าหรือไม่เก่าเนี่ย เออดูเอาเอง
ก็เก่ามากเก่ามากอุ้ยนี่
เนี่ย
มีลายอักขระด้วยนะอุ้ย
ทั้งทุกอย่างเลยอยู่ในนี้
คาถาอุ้มทมึนเสกตะกรุดสามปี
ที่หลวงพ่อเอี่ยมเสกไง
สามปี
สามปีอ๋อที่เสกสามปี
ที่ก็บอกว่าหลวงพ่อเอี่ยมจะใช้คาถาปฐมึนเนี่ย
เนี่ยสามปี
เสกตะกรุดเสกพระปิตานะเสกสามปี
อือหือ
หนึ่งหมื่นจบ
เฮ้ย
แต่คือคาถาบทนี้แหละที่เป็นตำนานหลวงปู่ก็จะทำตำรา
ใช่
โอ้โห
นี้เหมือนกัน
หนึ่งหมื่นจบนะครับ
ใช่สามปี
สามปี
เวลาพระเกจิท่านเสกแล้วถึงต้องนับลูกประคำไง
ครับ
ถ้าหนึ่งเส้นก็ร้อยแปดจบ
อ๋อ
หนึ่งเส้นก็ร้อยแปดจบเนี่ยจะได้รู้ว่าหลวงปู่คือมีจริงๆ
ครับ
พอแล้ว
พอแล้ว พอแล้วดิหลวงปู่บอกพอแล้ว
หลวงปู่ท่านเป็นผู้ได้รับสืบเชื้อสายยันโสรสมายันโสรสประกอบด้วยสามยันนะยันแรกตรงกลางคือยันจตุโรบังเกิดทรัพย์นะยันที่สองเนี่ยคือตรีนิสิงเหเราจะเห็นเลยบ้านโบราณเนี่ยครูบาอาจารย์เกจิองค์ไหนก็แล้วแต่จะมียันตรีนิสิงเหเนี่ยติดเสาเอกเสาโทบ้านทุกหลังไปแล้วก็จะมีโสรสมงคลนะแล้วก็ครอบด้วยมงกุฎพุทธเจ้า
อือฮึ
บารมีสามสิบทัศ
อืม
แล้วก็อาวุธทั้งห้าเนี่ยที่ครอบอยู่นะคือจริงๆแล้วสมเด็จพระสังฆราชแพรเนี่ยวัดสุทัศน์เนี่ยท่านได้กล่าวว่าโสรสเนี่ยคืออันดับหนึ่งของเมืองไทยคือยกเป็นยันอันดับหนึ่งเลยไปดูได้ที่เสาหลักเมืองเสาหลักเมืองจะมีโสรสประทับอยู่วัดหน้าพระเมรุประตูเข้าออกจะมีแต่โสรสนะโสรสเข้าโสรสออกนะเวลาเดินเข้าก็ถือว่าเป็นมงคลเดินออกก็แคล้วคลาดปลอดภัยเนี่ยยันโสรสสำคัญสุดในบรรดายันทั้งปวงท่านหวังโชคลาภหวังความเจริญรุ่งเรืองแคล้วคลาดปลอดภัยมันมีอยู่ในนั้นหมดนะแต่ว่าโสรสเนี่ยก็ต้องบอกก่อนนะว่ามันไม่ได้ขลังทุกที่ไปนะเออมันต้องขลังเฉพาะสืบเชื้อสายถ้าอยู่ดีๆหลวงปู่ตีมาทำเองก็ไม่ขลังแต่สังเกตนะเวลาหลวงปู่เสกเนี่ยผมจะสังเกตทุกครั้งหลวงปู่จะพูดถึงตั้งกะสังฆราชแพรหลวงปู่เอี่ยมหลวงปู่กลิ่นหลวงพ่อทองสุขนะหลวงปู่จะพูดหมดว่าหมดเขาเนี่ยแรงครูเชิญบารมีครูนี่คือความสำคัญคือว่าไม่ลืมครูบาอาจารย์คนไม่ลืมครูอะเจริญรุ่งเรืองทุกคนน่ะหลวงปู่ตีไม่จำเป็นต้องพูดโปรโมทโฆษณาอะไรใครก็รู้จักหลวงปู่ตีว่าโสรสมงคล
อือฮึ อืม
ต้องเป็นองค์นี้เท่านั้นหนึ่งเดียวในโลกด้วยนะตอนนี้ท่านอาจารย์เดี่ยวเจ้าอาวาสนะวัดสะพานสูงนะท่านก็มากราบหลวงปู่ประจำเลย
อืม
ในอุโบสถหลวงปู่ตีองค์เดียวเท่านั้น
อืม
ที่เอาของไปเสกได้องค์อื่นไม่ให้ห้ามเด็ดขาดเป็นความโชคดีของคณะศิษย์นะที่มีโอกาสเวลามาเนี่ยส่วนมากในสมัยก่อนเรามาหาหลวงปู่ตีเราจะเจอบ้างไม่เจอบ้างเพราะหลวงปู่กินนิมนต์เยอะมากเลยคือวัดไหนก็นิมนต์หลวงปู่เสกเขาเลื่องลือกันว่าวัดไหนที่หลวงปู่ตีปลุกเสกขลังทุกวัดโสรสเนี่ยไปที่ไหนก็แล้วแต่นะขลังทุกวัดก็ว่างั้น
อืม เยอะมาก พุทธคุณเรื่องยันโสรสเนี่ย ผู้คนที่นำไปใช้นำไปตรงนี้จะเกิดบังเกิดสิ่งใดๆกับชีวิตบ้างครับ
คือแล้วแต่เขาเองอ่ะ
ครับ
แล้วแต่เขาจะใช้
อืม
อันนี้เราพูดไม่ได้
ครับครับ
แล้วแต่เขาจะใช้แต่ส่วนมากตะกรุดโสรสกับพระปิดตาประสบการณ์มีมี
อืม
ประสบการณ์เยอะ
มากมีมาก
อื ม
และสายมูทั้งหลายที่ชมรายการนะณโอกาสทุกวันนี้เมื่อกี้ผมขออนุญาตปู่แล้วเรื่องเกี่ยวกับการลงนะตามตำราโบราณที่ถ่ายทอดจากหลวงปู่กลิ่นวัดสะพานสูงนะการลงนะเนี่ยหลวงปู่ตีเนี่ยถือว่าเป็นหลักเลยอย่างน้อยก็ดูอายุหลวงปู่แล้วกันว่าวิชานี้จะสืบทอดมาเท่าไหร่ตำรานี้ของหลวงปู่กลิ่นวัดสะพานสูง
ลงแล้วเนี่ยเราเรียกเงินทองเขาไม่ได้แม้แต่สลึงก็เรียกไม่ได้แล้วแต่ใครจะทำบุญวางไว้ตรงไหนก็เรื่องของเขา
ตามศรัทธาอ๋อ
ลงนะลงเมตตา
ครับ
เมตตามหานิยมการลงนะก็ไปไหนใครก็นิยมชมชอบเอ็นดูทั้งมนุษย์และเทวดาจะรักเราเมตตาเราฝากไว้ด้วยนะเช่นว่าป้ายร้านอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวเอามาหาหลวงปู่หลวงปู่จะแปะให้ลงให้ท่านจะเปิดออกรับแขกตั้งแต่แปดโมงนะถึงสี่โมงเย็นนี่คือตะกรุดยันโสรสนะ
อื ม
หลวงปู่ตีปวโรนี่แหละสายตรงที่ผมพูดถึงเนี่ย
ครับ
เนี่ยแหละโสรสนี่แหละวัดทำเองไม่ว่าจะเรื่องการลงจานต่อโค้ดการพันสายสิญจน์การแปะทองลงสีทุกอย่างวัดทำเองหมดแต่หลวงปู่จานมือนะหลวงปู่ตีน่าจะจานมือทุกดอกนิมนต์หลวงปู่เสกมอบให้
ครับ
สายมูนะหลวงปู่
พุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง
คนยังมีโอกาสมาเจอท่านได้ในทั่วไปเนี่ยไม่สามารถเจอได้นะกิจนิมนต์ท่านเนี่ยมีทุกวันงานเสกเนี่ยงานไหนก็ต้องมีท่านแต่คราวนี้ท่านไม่ได้ออกงานเสกไอ้เราก็คิดในใจว่าจะได้ประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยได้มีโอกาสมาพบของจริงเจอของจริงและต้นตำรับไม่ว่าจะการลงนะหรือว่าจะเป็นตะกรุดโสรสโดยตรงจะเป็นพระปิดตาต้องที่นี่นะตอนนี้วัดดอนเนรมิตตำบลบางขุดอำเภอสามบุรีจังหวัดชัยนาท